วันนี้มาในแนวทางสายซิ่งสำหรับคันนี้เลือกใช้ T สามสิบเจ็ด SUV งาน Promax นะฮะ ตัวนี้เป็นล้อ Flow Forming นะฮะ มิติก้านสวยมาก ส่วนยางคันนี้เลือกใช้เป็น Nitto สี่สองศูนย์ S ตัวนี้เป็นยางตัวท็อป ถ้าเป็นยางซิ่งถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆเลยที่เราจะต้องนึกถึง ส่วนโช้คคันนี้เลือกใช้เป็น Profender นะครับทั้งเซ็ตนะฮะ ตัวนี้เป็นหน้า Queen Series นะครับ หลัง Subtank บอกเลยว่าโช้คจากค่าย Profender เนี่ยสุดยอดมากๆ สวัสดีครับเพื่อนอยู่ดีม Racespec กับ Racespec wheel เพื่อนแชร์กันรถอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้เพื่อนอยู่กับพี่ดีมกับ Isuzu Mu-X สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ วันนี้ลูกค้าก็ไว้วางใจให้ Racespec จัดให้นะครับ ออกรถป้ายแดงมาก็ดิ่งมาที่ Racespec เลย ขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับ บอกเลยว่าช่วงนี้ Mu-X สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย มากันรัวๆ ผลงานเพียบเรามีสินค้าให้เลือกทุกงบประมาณทุกแนวทาง วันนี้มาในแนวทางสายซิ่งสำหรับลูกค้าคันนี้เป็น เอฟ ซี Racespec บอกเลยว่าจัดเต็มในงบประมาณแสนต้นๆครับ นะเรามาดูที่ล้อก่อนนะฮะคันนี้เลือกใช้ T สามสิบเจ็ด SUV งาน Promax นะฮะตัวนี้เป็นล้อ Flow Forming นะฮะเป็นตัวสีน้ำตาลยิงทรายนะฮะมิติก้านสวยมากเลเซอร์สีแดงนะครับ สวยสุดๆ ตัวนี้เป็นล้อรีดเบาจากทาง Promax ส่วนยางคันนี้เลือกใช้เป็น Nitto สี่สองศูนย์ S นะครับผมขนาด สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ตัวนี้เป็นยางตัวท็อปนะครับที่ได้รับการการันตีจากรถกระบะ พี วี ยกสูงอยู่แล้วว่าตัวนี้ถ้าเป็นยางซิ่งถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆเลยที่เราจะต้องนึกถึงลายสวยเกาะถนนดีเยี่ยม การวิ่งทางตรงการเปลี่ยนเลนเนี่ยสุดยอด Made in Japan แท้ๆนะฮะการรับประกันนะฮะจากการใช้งานบาดบวมแตกตามภายใน หกสิบ วัน เปลี่ยนเส้นใหม่ให้ทันทีครับ ส่วนโช้คคันนี้เลือกใช้เป็น Profender นะครับทั้งเซ็ตนะฮะตัวนี้เป็นหน้า Queen Series นะครับหลัง Subtank เลือกโหลดอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นิ้วทั้งหน้าและหลัง ตัวหน้าเนี่ยปรับสูงต่ำได้นะครับ ส่วนหลังเนี่ยเป็นโช้คแกนสั้นนะครับ บวกกับสปริงโหลดนะครับ Profender ที่เป็นสปริง Progressive นะครับเพื่อที่จะให้การโหลดของเพื่อนเนี่ย smooth แล้วก็ใช้งานได้ดีที่สุดนะครับส่วนข้างหลังเนี่ยเป็น Subtank Piggyback เพื่อที่จะไม่ต้องเจาะยึดกับตัวรถนะครับเพิ่มความสะดวกสบายยิ่งขึ้น เซตนี้ก็อยู่ rate ประมาณ สี่หมื่น ปลายๆสำหรับโช้คหน้าหลังหน้า Queen Series หลัง Subtank บวกสปริงโหลด Progressive นะฮะโช้คตัวนี้สามารถปรับนุ่มแข็งได้ด้วยนะฮะสำหรับโช้คหน้าเนี่ยปรับได้ สิบหก ระดับ แล้วก็โช้คหลังปรับได้ แปด ระดับนะครับบอกเลยว่าโช้คจากค่าย Profender เนี่ยสุดยอดมากๆนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มกระบะ พี วี นะฮะ Mu-X หรือจะเป็น Fortuner เนี่ยการันตีเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัว Queen Series Tune Series หรือจะเป็นตระกูล OEM ถือว่าเป็นโช้คคนไทยที่คุณภาพระดับโลกอยู่แล้วนะครับสำหรับคันนี้ก็จบเซตสวยๆ ด้วยฝาคาร์บอนนะฮะลาย เอฟ วัน จากค่าย Monza ส่วนที่ราคาของฝาอยู่ที่ หนึ่งหมื่ มื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวสุดท้ายไปส่งงานหล่อๆพร้อมกันบอกเลยว่า ใครที่ขับ Mu-X อยู่นะฮะแวะมาที่ Racespec ครับจัดให้ไม่ว่าจะเป็นแนวซิ่งแนวลุยแนวสปอร์ตนะฮะ Racespec ดูแลทุกแนวทางงบประมาณเท่าไหร่มาคุยกันของดีล้วนๆบริการมาตรฐานนะฮะดูแลแบบพี่น้องยาวๆครับผมไปนะฮะ
รับชมคลิปนี้กันจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ สาระดีๆ จากเรา เพื่อนๆ คนไหนที่อยากจะปรึกษาเพิ่มเติมก็ติดต่อผมและทีมงาน Racespec ได้ตามเบอร์ และลิงก์ ไลน์ แอดที่ผมทิ้งให้ไว้ด้านบนนะครับ คิดแต่งรถเหมือนเดิมครับ คิดถึง Racespec ครับ ขอบคุณครับ